สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ลงคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนั้นนะครับ ก็มีคนสนใจอยากให้เราทำการรีวิวรถไถนานั่งตามของเรานะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทำการรีวิวรถไถนานั่งตามนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากทำตามนะครับ หรือจะไปทำเองเพื่อใช้ กับที่นาของเรานะครับ ก็สามารถนำไปทำได้เลยนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้อัพคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ลงไปแล้วนั้นนะครับ มีคนสนใจอยากให้เราทำการรีวิวรถไถนานั่งตามนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เราก็เลยมารีวิวรถไถนานั่งตามของเรานะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นนะครับ เราจะมาขอแนะนำจากส่วนที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าสุดมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ครับ หน้าสุดเลยนะครับ ก็จะมีสลักนะครับ สลักตัวนี้ก็จะเป็นสลักเดิมทั่วไปเลยนะครับ เป็นสลักที่ใช้กับ ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับ เราก็มาทำการเชื่อมต่อสลักขึ้นมาด้านบนนะครับ สลักตัวนี้ไปตัดจากสลักตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เชื่อมต่อขึ้นมาด้านบนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อมาก็คือบูชนะครับ บูชวงกลมตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์รถไถนานั่งตามรถไถนาเดินตามทั่วไปได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ จำไม่ผิดก็3ตัว100บาทนะครับ ส่วนเหล็กโครงตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ หาซื้อได้ละตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปเลยนะครับตัวนี้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ส่วนเหล็กตัวนี้นะครับ ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ ร้านขายของเก่านะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ เราก็เลยเชื่อม เหล็ก ฉากนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนเหล็กข้ออ้อยนะครับ เราก็จะเชื่อมเหล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไปในรูของเหล็กตัวนี้เลยนะครับแล้วเราก็ทำสลักนะครับ ซึ่งสลักตัวนี้มีแค่ตะปูแค่อันเดียวนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวต่อมานะครับหลังจากที่มีเหล็กตัวโค้งตัวนี้แล้วนะครับ เราก็นำเหล็กข้ออ้อยนะครับ เชื่อมต่อไปเป็นโครงเลยนะครับ เผื่อใครหาเหล็กตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็ นำเหล็กไปดัด นะครับนำเหล็กไปดัดได้เลยนะครับ ครับและต่อมานะครับ และจะมาแนะนำจากด้านหลังสุดเลยนะครับ ดุมล้อของเรานะครับ ดุมล้อเนี่ยนะครับ เราได้มาจากชุดลูกปืนของผานขี้เมานะครับ ผานขี้เมานะครับ ชุดลูกปืนผานขี้เมาเราซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ ราคาประมาณ 900 บาทนะครับ หนึ่งคู่ 900 บาทนะครับ ส่วนเพลาตรงนี้นะครับ เพลาตรงนี้นะครับ ใช้เหล็กข้ออ้อยหรือใช้เพลาของรถขนน้ำนะครับ ที่ชาวอีสานเรียกว่าเกวียนนะครับ ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับ ส่วนวงล้อนะครับ วงล้อเนี่ยนะครับ เราได้มาจากเหล็กตัววงกลมของล้อเหล็กของรถไถนาเดินตามนะครับเหล็กกลมๆตัวนี้นะครับ เราก็โค้งใส่กันแล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเราก็ทำเสริมความแข็งแรงนะครับ ด้วยเหล็กข้ออ้อยนะครับ ประมาณ4หุนนะครับ อันนี้คือล้อนะครับ ส่วนที่นั่งนะครับ เราได้มาจากที่นั่งรถยนต์เก่านะครับ ได้มาจากร้านขายของเก่าเลยนะครับ ที่นั่งรถยนต์เก่านะครับ เราก็ทำเป็นฐานขึ้นมานะครับ ทำเป็นฐานขึ้นมา ส่วนแผ่นที่ใช้ในการเหยียบนะครับแผ่นตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เราเชื่อมที่นั่งติดกับใส่กับแผ่นนี้เลยนะครับแผ่นนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เราทำที่เลื่อนไปด้านหลังนะครับ คลายน็อต2ตัวนี้นะครับแล้วก็2ตัวคู่นี้นะครับแล้วเราถ้าทำการดึงนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนนะครับมีความถนัดไม่เท่ากันเนาะนะครับ เราก็สามารถปรับใกล้ปรับไกลได้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่นาของเราประมาณ20ไร่นะครับ ค่าน้ำมันเราอยู่ไม่เกิน600บาทนะครับ น้ำมันที่เราเลือกใช้ก็คือน้ำมัน B10 เนาะนะครับ รถไถนาเราอายุประมาณ30ปีแล้วนะครับ ก็ยังลากได้นะครับ ยังไปได้อยู่นะครับ ตัวผมเองนะครับ มีน้ำหนักประมาณ100กิโลก็สามารถลากได้นะครับ ไปได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้นะครับขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ